ครับ ก็ช่วงนี้ บังเอิญ ฝนตกบ่อย นะฮะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ พวกเราต้องระวังกันก็คือ พวกเราสังเกตดูนะฮะหลังฝนตก นะสมมติว่าวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มเมฆฝนจะตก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 ไป แต่ถ้าพรุ่งนี้ฟ้าเปิด เมื่อไหร่ นะฮะ พอฟ้าเปิดเมื่อไหร่ปั๊บนะฮะ แล้ว ถ้าฟ้าเปิดนี่ก็คือแดดจ้าเลยอย่างเงี้ย นะฮะพวกเราต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือ เพลี้ยไฟลายแดง นะฮะแมลงศัตรูพืช นะครับ จะเริ่มมาละเพราะฉะนั้นหลังฝนตก นะฮะฝนตกแล้วฟ้าเปิดปุ๊บนี่นะฮะเย็นนั้นน่ะ อยากจะให้พวกเรา เตรียมพวกเชื้อที่มันควบคุมพวกแมลงพวกนี้นะฮะเช่น <coughs> พวกบิวเรีย นะฮะ พ่น นะครับ <coughs> พ่น สาเหตุทำไมหลังฟ้าหลังฝนเนี่ยนะฮะ ฟ้าหลังฝนเนี่ย พอฟ้าเปิดปุ๊บนี่ทำไมแมลงศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยไรเนี่ยเพลี้ยไฟลายแดงเนี่ยมันเยอะ นะฮะ พวกเราก็ลองนึกดูสิฮะ พอฝนตกนี่ฮะมันลงมาพร้อมกับไนโตรเจน นะครับ พอฟ้าเปิดปุ๊บพอมีแสงแดดปั๊บปากใบเปิดนะฮะ การสังเคราะห์แสงปุ๊บ พืชดึง น้ำ ที่มีธาตุ อาหารไนโตรเจนขึ้นไปด้วย นะฮะ ทำให้ พวกตายอดตาข้างนี่เริ่มแตก เพราะฉะนั้นพอตายอดตาข้างเริ่มแตกก็คือยอดอ่อนออก นะฮะพอยอดอ่อนออกปุ๊บเนี่ยพวกเรานึกถึงพวกเพลี้ยไฟลายแดง นะฮะ นะครับ ซึ่ง ถ้าพืชแตกยอดอ่อนเมื่อไหร่เพลี้ยไฟลายแดงก็จะเริ่มลง แล้ว พวกเพลี้ยเนี่ย พวกเราไปสังเกตดูการเจริญเติบโตของมันนะฮะยิ่งเพลี้ยอ่อนนี่นะฮะ พวกเราก็ไปดู เพลี้ยอ่อนเนี่ยมันเป็นกระเทย นะฮะ ตัวเดียวของมันเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันสามารถเจริญพันธุ์ได้ นะฮะออกลูกออกหลานได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000-6,000 ตัว นะครับ ภายในอาทิตย์เดียวนะครับเพราะฉะนั้นพอยอดอ่อนมันแตกมาปั๊บนี่ให้สังเกตดูปั๊บเดียวนะฮะ ข้างล่างนี่เพี้ยมันเต็มไปหมดเลย นะฮะ พอในขณะที่มันดูดกินอยู่เนี่ยมันก็สามารถที่จะ มันขณะที่มันกำลังดูดอยู่เนี่ยนะฮะมันก็สามารถจะออกลูกมาปุ๊ด ปุ๊ดไล่ที่ออกมาเนี่ยนะเดี๋ยว ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวมันก็สามารถนั้นนี่ได้เพราะฉะนั้น การเจริญเติบโตของพวกนี้เร็วมาก นะฮะดังนั้นเนี่ย สมมติว่าเมื่อวานนี้ฟ้าปิดเช้าวันนี้ฟ้าเปิดบ่ายนี้ นะฮะ พวกเราต้องเริ่มละ พวกเพียไอพวกชีวพันธุ์ที่มันควบคุมแมลงเนี่ยพวกเราต้องรู้จักพ่น นะครับ แล้วการพ่นชีวพันธุ์เนี่ยนะฮะดีที่สุดก็คือหลังบ่าย 3 โมงพ่นเลยฮะ พ่น นะฮะแล้วเวลาพ่นให้พ่นเสย และอย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ต้องใช้ยาจับใบ นะฮะ ไม่ต้องใช้ยาจับใบนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราคงเข้าใจแล้วนะ ว่า พวกเราจะพ่นยังไง นะครับ โอเคนะครับครับผม